ช่วงนี้พาไปดูการเคาะประตูบ้านเข้าไปแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างบูรณาการที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พร้อมชุดปฏิบัติการตำบลนะครับที่จะลงไปบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการในพื้นที่ครับ ที่ห้องประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ชุดปฏิบัติการตำบลหรือทีมเคาะประตูจังหวัดกาฬสินธุ์ตามโครงการบริหารจัดการครัวเรือนแบบยากจนแบบบูรณาการนะครับ ต้นแบบแก้จนประชาคมอาเซียนโดยมีนายภุชงค์โพธิขุดใสผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในครั้งนี้ นางสาวประภัสสรอุราสายพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวนะครับว่า การประชุมครั้งนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจน ซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานในบทบาทหน้าที่ของทีมเคาะประตู ซึ่งจะลงไปส่งเสริมสนับสนุนครัวเรือนยากจนเป้าหมายครับ ให้สามารถบริหารจัดการชีวิต พัฒนาตนเองให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งชุดปฏิบัติการดังกล่าวประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่และบุคลากร 3 ส่วน ได้แก่จากภาคราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน เช่นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช และคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับตำบลหรือกพสตนะครับ แล้วก็ที่มาประชุมครั้งนี้เพื่อวางแนวทางกันก็มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 482 คนเลยทีเดียวครับ